Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เมื่อสักครู่นี้คือเกมที่เราร่วมสนุกกันกับ DOS นะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งนะคะมีคนแบบว่าอึ้งกับการเข้ามาเชียร์คุณผู้ฟังของเรา บางคนบอกว่าเขาเป็นลมไปแล้วละมั้ง <coughs> ตอนสายหลุด หรือบางคนก็บอกว่าสงสารคุณชัดเจนที่เคยทำสถิติเอาไว้อะแบบนี้น่าจะให้ทั้งสองคนเลยนะคะ เราจะให้ทุกคนมีโอกาสแก้ตัวนะคะ ถ้าคุณพร้อม บางคนสงสัยว่า 30 วิของคุณชัดเจนที่ว่าโหดแล้ว เจอ10 40 กว่าวิเนี่ย อยากจะถามว่าจิตใจของคุณเงินเขาทำด้วยอะไรครับ ก็คืออ้อมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำด้วยอะไร อ้อมยังไม่กล้าเลยอ้อมจะกลับไปซ้อมเสาร์อาทิตย์วันที่สุขภาพดี จะดูซิว่าอ้อมจะไปรอดหรือเปล่าอะเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นะคะ พักผ่อนให้เต็มที่แต่สิ่งหนึ่งค่ะ สาธารณสุขเขาห่วงว่า ไข้เลือดออกมันกำลังกลับมาระบาดนะคะคุณผู้ฟังแล้วเขาบอกเลยว่ามันหนักที่สุดในรอบ 3 ปี ตอนนี้นะคะก็ 5 เดือนของปีนี้เนี่ยมีผู้ป่วยถึง 18,000 นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของยุงลายด้วยฝากเอาไว้นะคะอ่ะ เพลงที่อ้อมติดค้างไว้ไม่ว่าจะเป็นน้องนนทนนท์ Groove Rider แฟนของลิปตาได้ยินกันปิดท้ายวันนี้กันเลยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ